สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยนะครับกับช่วงห้องเรียนออนแอร์นะครับวันนี้เราจะมาต่อกัน ในหัวข้อต่อมานะครับเกี่ยวกับวิวัฒนาการเนาะใช่ไหมก็คือในตอนที่แล้วเนี่ยเราพูดกันไปถึง ว่าโอเคเจ้า natural selection หรือทฤษฎีการคัดเลือกโดยธรรมชาติเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับเราบอกว่าโอเค natural selection เนี่ยปกติแล้วมันมีข้อสังเกตอยู่ว่าสิ่งมีชีวิตมี overproduction สิ่งมีชีวิตมี variation แต่ว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันมีทรัพยากรจำกัดเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีว่าโอเคมันต้องมีการดิ้นรนเพื่อการอยู่รอดเกิดขึ้นบางตัวอยู่รอดได้ก็สืบพันธุ์ต่อได้บางตัวอยู่รอดได้น้อยกว่าก็สืบพันธุ์ได้น้อยกว่านะครับนั่นคือไอเดียที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเด็กจะเห็นได้ว่าโอเคนั่นคือไอเดียของ natural selection ทั้งหมดนะครับทีนี้ในตอนนี้เนี่ยผมจะมาพูดกันต่อนะฮะว่าโอเคอย่างที่ว่าเนี่ยมันมีไอเดียอะไรบ้างนะครับที่จะใช้ในการเป็นหลักฐานที่เราใช้ในการศึกษาเกี่ยวกับวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตนะครับหลักฐานแรกสุดเลยที่เวลาเราพูดถึงวิวัฒนาการแล้วผมว่า ทุกคนน่าจะนึกถึงก็คือฟอสซิลถูกไหมฮะฟอสซิลหรือซากดึกดำบรรพ์นะครับเจ้าฟอสซิลหรือซากดึกดำบรรพ์เนี่ยจริงๆมันคือ สิ่งมีชีวิตบางส่วนของสิ่งมีชีวิตหรืออาจจะเป็นร่องรอยของสิ่งมีชีวิตก็ได้นะครับที่ถูกสะสมอยู่ในชั้นหินนะฮะโอเคเพราะฉะนั้นถ้าเรามองตรงนี้เนี่ยถามว่าไอ้เจ้าซากดึกดำบรรพ์คืออะไรนะครับมันคือสิ่งมีชีวิต ก็คือทั้งตัวเลยเช่นแมลงที่มันเก็บในอำพันเหมือนในหนัง Jurassic Park อย่างเงี้ยนะครับหรือว่าบางส่วนของสิ่งมีชีวิต เช่นชิ้นของกระดูกกระดูกทั้งโครงหรือว่าบางกระดูกบางชิ้นนะฮะหรืออาจจะเป็นร่องรอยของสิ่งมีชีวิตก็ได้ที่สะสมอยู่ในชั้นหินนะครับ โดยปกติหินที่มันจะมีการเจอฟอสซิลได้เนี่ยก็จะเป็นในกลุ่มของพวกหินชั้นหรือหินตะกอนนะครับหินที่ว่าตรงนี้ฮะก็คือจะเป็นหินชั้น หรือหินตะกอน เป็น sedimentary rock ทั้งอย่างที่มันเกิดขึ้นนะครับ ปกติแล้วเวลามันสะสมกันอย่างเงี้ยสมมติว่าเด็กมี area เนาะสมมติว่าเด็กตรงนี้เป็นชั้นหินขึ้นมาแล้วเด็กเกิดทำการระเบิดเหมืองเหมืองแร่ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับแล้วเด็กก็บอกว่าโอเค สิ่งที่เด็กเจอก็คือพอระเบิดเปิดหน้าเหมืองออกมาเด็กๆก็จะเจอฟอสซิลของสิ่งมีชีวิตเป็นชั้นๆเกิดขึ้นนะครับเด็กๆก็บอกว่าโอเคมันอาจจะมีหนึ่งชั้นสองชั้นสี่ สามชั้นแล้วก็สี่ชั้นเกิดขึ้นอย่างเงี้ย นะครับถ้าสมมุติเด็กๆมองว่าแผ่นดินของเด็กๆเนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านของธรณีใดๆเกิดขึ้นไม่ได้มี plate tectonic หรือไม่มีการพลิกของแผ่นดินหรือชั้นหินเกิดขึ้นแน่นอนว่าเด็กๆก็จะบอกว่าโอเคสมมติว่ากรณีนี้เรามีสี่ชั้น ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่เด็กๆก็จะรู้ว่าฟอสซิลที่มีอายุมากที่สุดก็จะอยู่ชั้นล่างสุดถูกไหมครับ Oldest fossil ก็จะอยู่ชั้นล่างสุดส่วนอันที่อยู่ชั้นบนสุดก็คือจะเป็น newest fossil เกิดขึ้น นะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าสิ่งมีชีวิตปัจจุบันเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายกับตัวที่มันเป็นฟอสซิลชั้นบนสุดมากกว่าชั้นล่างๆอยู่แล้วนะครับอันนั้นก็คือไอเดียของฟอสซิลที่มันเกิดขึ้นเนาะทีนี้เวลาเราดูฟอสซิลเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงเพราะว่าจริงๆฟอสซิลเนี่ยน่าจะเป็นหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดในแง่ของการศึกษาวิวัฒนาการเลยเพราะว่าฟอสซิลมันเป็นตัวสะท้อนให้เห็นถึงวิวัฒนาการของมันเกิดขึ้นว่าโอเคเมื่อห้าร้อยล้านปีก่อนสิ่งมีชีวิตมันเป็นยังไงเมื่อสิบเจ็ดล้านปีก่อนสิ่งมีชีวิตมันเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นไอเดียหลักของฟอสซิลตัวอย่างของการศึกษาฟอสซิลที่สำคัญเลยก็คือฟอสซิลของนกตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Archaeopteryx ก็คือเจ้านกที่อยู่ในรูปนี้นะครับ หลายคนบอกตัวมันใหญ่เอาจริงๆตัวมันไม่ใหญ่เลยนะครับผมเคยเห็นฟอสซิลจริงๆแล้วที่อังกฤษแต่ตัวมันประมาณกระดาษ เอ สาม อะครับมันไม่ใหญ่เลยนะฮะแต่ว่าเวลาดูรูปวาดแล้วมันดูยิ่งใหญ่อลังการไอ้เจ้า Archaeopteryx เนี่ยมันเป็นไดโนเสาร์กึ่งนกจะเรียกว่าเป็นนกมันเป็นบรรพบุรุษของนกจะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับเขาบอกว่ามันเป็นตัวสำคัญเพราะว่านักวิทยาศาสตร์มองว่าเจ้า Archaeopteryx เนี่ยมันเป็น missing link ครับ นักวิทยาศาสตร์เขามองว่าเจ้า Archaeopteryx เนี่ยมันเป็น missing link ที่เป็นตัวที่บอกว่าโอเค นกเนี่ยมันมีบรรพบุรุษเป็นสัตว์เลื้อยคลานปัจจุบันเนี่ยเด็กๆเขาจะรู้กันอยู่แล้วว่านกเนี่ยเขาจัดเป็นส่วนหนึ่งของ reptile นะครับเป็นส่วนหนึ่งของสัตว์เลื้อยคลานที่มันเกิดขึ้น Archaeopteryx ก็เป็นหลักฐานหนึ่งที่เขาเชื่อว่ามันเป็น missing link มันเป็นส่วนที่หายไปก่อนหน้านี้แต่พอเจอ Archaeopteryx ปุ๊บเขาบอกว่าโอเคมันเป็น missing link ที่สำคัญที่บอกว่า สัตว์ปีก มันมีวิวัฒนาการ มาจาก สัตว์เลื้อยคลาน นะครับเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นตัวที่บอกได้ว่าโอเคสัตว์ปีกเนี่ยมันมีวิวัฒนาการมาจากสัตว์เลื้อยคลานคำถามคือนักวิทยาศาสตร์รู้ได้ยังไงว่าไอ้เจ้าสัตว์ปีกเนี่ยมันมีวิวัฒนาการมาจากสัตว์เลื้อยคลานสิ่งที่เขาพบก็คือเขาพบว่าพอไปดูฟอสซิลเจ้า Archaeopteryx เนี่ยเด็กจะเห็นว่าอันนี้คือรูปฟอสซิลจริงๆนะฮะเด็กจะเห็นว่าเขามีปีกครับเขามีขนที่เป็นแผงซึ่งลักษณะของการมีขนเป็นแผงเนี่ยหรือเขาเรียกว่า feather เนี่ยนะครับมันเป็นลักษณะเฉพาะของสัตว์ปีกนะครับ ขนเป็นแผงตรงนี้เขาเรียกว่า feather ซึ่งมันใช้ในการบิน มันเป็นลักษณะของสัตว์ปีกครับ ส่วนหางเนี่ยสิ่งที่มันน่าสนใจก็คืออันนี้ก็ชัดเจนแล้วว่ามันน่าจะเป็นนกแต่เขาบอกว่ามีลักษณะหลายอย่างที่มันก็ไม่เป็นนกครับเช่นเขาพบว่าหางมันยาวครับ นกส่วนใหญ่ในธรรมชาติเนี่ยหางจะสั้นเพราะว่าหางยาวเนี่ยมีปัญหากับการบินมีอีกอันนึงที่ในรูปนี้อาจจะไม่ได้เห็นอาจจะเห็นไม่ชัดก็คือมันมีคลอครับมันมีกรงเล็บมันมีเกล็ด มีกรงเล็บ แล้วก็มีเกล็ดที่ขาเนี่ยชัดมาก ซึ่งก็เป็นหลักฐานหนึ่งที่เป็นลักษณะของเรปไทล์หรือแม้แต่ว่าถ้าไปดูรูปละเอียดจริงๆเขาพบว่าอันนี้ผมเติมแล้วกันนะรูปนี้มันไม่เห็นก็คือมีฟันครับ ซึ่งนกส่วนใหญ่มันไม่มีฟันสังเกตดูนกนกที่บ้านเราอย่างเงี้ยมันไม่มีฟันนกที่บ้านเรามันจะเป็นแค่จะงอยปากเฉยๆมันไม่มีฟันข้างในซึ่งลักษณะตรงนี้ก็เป็นลักษณะของเรปไทล์เหมือนกันเพราะฉะนั้นเด็กจะเห็นได้ว่าการค้นพบตรงนี้มันเป็นตัวสำคัญที่ช่วยพิสูจน์ว่าโอเคจริงๆแล้วนกกับสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยมันเป็นญาติกันมันมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันในทางวิวัฒนาการเกิดขึ้นนะครับอันนั้นก็คือเป็นไอเดียของการใช้ฟอสซิลในการศึกษาวิวัฒนาการนั่นเองนะครับเด็กก็จะเห็นว่าอันนี้ก็เป็นไอเดียหนึ่งที่ที่มันน่าสนใจอยู่นะครับเป็นหลักฐานหนึ่งที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับอันนี้คือหลักฐานอันที่หนึ่งนะครับหลักฐานอันที่สองที่เขาใช้ในการศึกษาก็คือเป็นการศึกษาเกี่ยวกับ morphology หรือ anatomy ของสิ่งมีชีวิตนะครับแล้วดูต้นกำเนิดของมันนะฮะ อันนี้ทันนะครับไป เพียงหลักฐานอย่างที่สองก็คือเป็นการศึกษาในเรื่องของกายวิภาคศาสตร์เปรียบเทียบนะครับหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่ามันเป็น comparative anatomy นะครับอันหนึ่งที่น่าสนใจเลยก็คือเวลาเราศึกษา comparative anatomy เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเจอเลยก็คือเราพบว่าลักษณะของโครงสร้างหลายๆอย่างบางครั้งมันดูทำหน้าที่ต่างกัน แต่มันดันมีต้นกำเนิดแบบเดียวกันอย่างเช่นปีกค้างคาวปีกนก ครีบโลมาแขนคน ใครจะไปคิดว่าสี่สิ่งนี้มันคือต้นกำเนิดเดียวกันแต่พอเราไปดูลักษณะของกระดูกที่มันจัดเรียงเนี่ยเขาพบว่ากระดูกมันมีลักษณะชิ้นส่วนเหมือนกันเช่น humerus radius carpal phalanges อย่างเงี้ยก็คือมันไล่เป็นลำดับออกมาเหมือนกันหมดเลยเพียงแต่ว่าบางอันอาจจะใหญ่บางอันอาจจะกว้างอาจจะแคบอาจจะยาวสั้นไม่เท่ากันแต่ลักษณะการจัดเรียงมันเหมือนกันนะครับลักษณะแบบนี้ครับเขาเรียกว่ามันเป็น homologous structure เพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆพูดถึงคำว่า homologous structure นิยามมันจะหมายถึงโครงสร้าง ที่มีต้นกำเนิดเดียวกัน นะครับมันเป็นโครงสร้างที่มีต้นกำเนิดเดียวกันแต่ว่าพอเวลามันวิวัฒนาการออกมาแล้วเนี่ยมันอาจจะมีการทำงานหรือหน้าที่ที่มันแตกต่างกันออกไปได้นะครับ นะครับแต่มันอาจจะมีการทำงานหรือมีหน้าที่ที่มันแตกต่างกันออกไปก็ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นกรณีของที่ผมยกตัวอย่างมาเมื่อกี้นะฮะเช่นแขนคน ครีบโลมา ปีกค้างคาว นะครับแขนคนครีบโลมาปีกค้างคาวเด็กจะเห็นได้ว่ามันเป็นลักษณะของ homologous structure ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นโดยไอเดียแปลว่าผมอาจจะเขียนแบบนี้ก็ได้แต่เด็กอาจจะมีจุดกำเนิดร่วมกันหรือใกล้ชิดกันอย่างนี้นะครับแต่พอเวลาผ่านไปสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือต่างคนต่างวิวัฒนาการแยกกันออกไปครับกลายเป็นลักษณะของ A กับ B แบบนี้ เห็นไหมครับจุดกำเนิดมัน origin เดียวกันแต่ว่ามัน evolve ขึ้นไปทำหน้าที่หรือมีการทำงานที่แตกต่างกันออกไปวิวัฒนาการในรูปแบบแบบนี้ครับเขาเรียกมันว่า con อ่า divergent divergent คือลู่ออก evolution ซึ่งมันน่าสนใจครับว่าโครงสร้างที่มันมีเป็น homologous structure กันเนี่ยปกติมัน reflect หรือมันสะท้อนถึงความสัมพันธ์ทางวิวัฒนาการที่มัน ใกล้ชิดกันนะครับปกติแล้วถ้าเด็กเป็น homologous structure แบบนี้ครับมันจะเป็นตัวที่สะท้อนให้เห็นว่าสิ่งมีชีวิต มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดทางวิวัฒนาการกัน ทางวิวัฒนาการกันนะฮะ อันนี้คือไอเดียของสิ่งที่เรียกว่า homologous structure แต่ถ้าเด็กไปดูในกรณีของปีกนกเหมือนเดิม แต่รอบนี้ผมไปเทียบกับปีกผีเสื้อ ปีกนกกับปีกผีเสื้อมันใช้บินเหมือนกัน แต่ต้นกำเนิดคนละเรื่องเลย ปีกผีเสื้อยังไม่มีกระดูกด้วยซ้ำแต่ปีกนกเป็นกระดูกถูกไหมฮะ อันนี้คิดง่ายๆเลย เพราะฉะนั้นแปลว่าโครงสร้างแบบนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่หลายคนบางทีพอเวลาไปจัดแล้วแบบเผลอไปคิดว่าลักษณะนี้มันสะท้อนความสัมพันธ์ทางวิวัฒนาการ แต่จริงๆมันไม่สะท้อนครับ เพราะว่ามันเป็นโครงสร้างแบบที่เขาเรียกว่า analogous structure นะครับ analogous structure โดยนิยามก็คือถ้าล้อกันมาก็คือมันเป็นโครงสร้างที่มีต้นกำเนิดแตกต่างกัน แต่ด้วยความที่มันอยู่ในสิ่งแวดล้อมหรือสภาพแวดล้อมที่มันอยู่เนี่ยเหมือนกัน มันก็เลยทำให้มันมีลักษณะเนี่ยออกมาคล้ายกันเกิดขึ้นนะครับเขาเรียกลักษณะตรงนี้ว่ามันคือ analogous structure นะครับ เพราะตัวนี้โดยนิยามมันก็คือโครงสร้าง ที่มี ต้นกำเนิด แตกต่างกัน นะครับ แต่มี การทำงาน และหน้าที่ เหมือนกัน นะครับ ตัวอย่างเช่น ปีกนกกับปีกแมลง เอ้ยขอโทษอ่าโอเคปีกนกกับปีกแมลงถูกละโอเค มันใช้ในการบินเหมือนกัน แต่ว่าต้นกำเนิดมันคือคนละเรื่องกัน เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าผมเขียนเป็นไดอะแกรมง่ายๆเหมือนกับอันข้างบน เด็กๆบอกว่าโอเค จุดเริ่มต้นเดียวกันแล้วเด็กๆแยกเป็น A กับ B อันนั้นคือลู่ออก แต่ถ้าเป็นกรณีของ analogous structure หมายความว่าเด็กๆเป็นจุดกำเนิดคนละเรื่องเลย แต่ว่าด้วยสภาพแวดล้อมด้วยการดำรงชีวิตมัน force ให้ ลักษณะมันเข้าหากันแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเคสแบบนี้ครับเขาจะเรียกว่ามันเป็น วิวัฒนาการแบบลู่เข้า หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่ามันเป็น convergent evolution ซึ่งอันนี้เป็นอันที่นักวิทยาศาสตร์จะต้องระวังมากๆเวลาศึกษาวิวัฒนาการ เพราะว่าถ้าเด็กเจอวิวัฒนาการที่มันลู่เข้าอย่างเงี้ย แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือไปจัดว่ามันอยู่ใกล้กันอย่างเงี้ยแปลว่าเราถูกหลอกแล้ว เพราะว่าต้นกำเนิดมันไม่ได้เกี่ยวกันในทางวิวัฒนาการถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นเลยก็คือ มันไม่น่าจะ reflect ถึงความสัมพันธ์ทางวิวัฒนาการจริง ๆ ของเจ้าตัว analogous structure ได้นะครับ นั่นคือไอเดียของ analogous structure นะฮะ โอเคเนาะพอเข้าใจความหมาย สอง อันนี้นะครับ มันมีอีกอันนึงที่ผมอยากจะให้เป็นความรู้ไว้เฉยๆ ก็คือคำว่า vestigial structure vestigial structure เนี่ยมันคือโครงสร้างที่ มันลดรูปไป เพราะมันไม่ได้ทำงานหรือไม่ได้มีฟังก์ชันแล้วนะครับ โครงสร้าง ที่มีการลดรูป นะครับ เนื่องจาก ไม่ได้ใช้งานแล้ว ตัวอย่างเช่นไส้ติ่ง ในมนุษย์อย่างเงี้ย เราไม่ได้หมักหญ้าอะไรอย่างนี้แล้วถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันก็จะลดรูปไปนะฮะ อันนี้เขาจะเรียกว่ามันเป็น vestigial structure บางคนกระดิกใบหูได้ ไอ้กล้ามเนื้อที่ใช้ในการกระดิกใบหูเนี่ย ก็ถือว่ามันเป็น vestigial structure ครับ อย่างผมทำไม่ได้ แต่ว่าบางคนทำได้อย่างเงี้ย ไอ้กล้ามเนื้อตัวที่มันใช้ในการกระดิกใบหูก็ถือว่ามันเป็น vestigial structure เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคไหม โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหลักฐานที่ สอง ก็คือการศึกษากายวิภาคศาสตร์เปรียบเทียบ โอเค ตอนนี้เรารู้จักอันแรกก็คือในเรื่องของ ฟอสซิล อันที่ สอง ก็คือในเรื่องของกายวิภาคศาสตร์เปรียบเทียบนะครับ อันต่อมาครับคือการศึกษาเกี่ยวกับรูปแบบของการเจริญเติบโตนะครับ อันที่ สาม ก็คือหลักฐานสำคัญเลยก็คือเป็นการศึกษาเกี่ยวกับ comparative embryology เป็นการเปรียบเทียบรูปแบบการเจริญของสัตว์ต่างๆ ขึ้นมานะครับ มันคือการเปรียบเทียบรูปแบบการเจริญนะครับของสิ่งมีชีวิตกลุ่มต่างๆ ของสิ่งมีชีวิตกลุ่มต่างๆเกิดขึ้นนะครับมันเป็นการเปรียบเทียบรูปแบบการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตกลุ่มต่างๆเกิดขึ้นโดยเฉพาะในช่วงแรกครับ โดยเฉพาะในช่วงที่มันเป็น early development นะครับยกตัวอย่างเช่นในการศึกษาเกี่ยวกับสัตว์มีกระดูกสันหลังเขาจะพบว่าโอเคไอ้เจ้าตัวอ่อนไม่ว่าจะเป็นปลาสลาแมนเดอร์เต่าบกไก่หรือแม้กระทั่งมนุษย์เด็กๆจะเห็นว่าหน้าตามันน้อยๆตอนเด็กๆเนี่ยมันเหมือนกันหมดเลยแต่พอเวลาเปลี่ยนไปครับเด็กๆก็จะเห็นว่าโอเครูปร่างมันก็จะเริ่มต่างกันออกไปแล้วถูกไหมครับ แล้วพอเวลาเปลี่ยนไปเรื่อยๆอีกสุดท้ายเด็กๆก็จะเห็นว่าหน้าตามันก็จะไม่เหมือนกันแล้วมันก็จะเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะเห็นได้ว่าผมถึงเน้นไปว่าโอเคเวลาเราจะพูดถึงเรื่องของการใช้หลักฐานในด้าน embryo เนี่ยเราจะเน้นไปที่ early development นะครับเขาพบว่าถ้าสิ่งมีชีวิต เขาพบว่าถ้าสิ่งมีชีวิต มีรูปร่าง ของตัวอ่อน ระยะแรกคล้ายกัน ถ้าสิ่งมีชีวิตมีรูปร่างตัวอ่อนระยะแรกคล้ายกัน มันก็น่าจะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันทางวิวัฒนาการ เกิดขึ้นนะครับมันก็แสดงว่ามันน่าจะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดทางวิวัฒนาการเกิดขึ้นอย่างเช่นปลาสลาแมนเดอร์เต่าไก่หรือมนุษย์เนี่ยเรารู้มันอยู่คนละคลาสแต่มันเป็นกลุ่มของสัตว์มีกระดูกสันหลังเหมือนกันสิ่งที่เขาเจอก็คือตอนเป็นตัวอ่อนเนี่ยก็จะมีลักษณะงองอเหมือนกันมีช่องเหงือกเหมือนกันมีหางเหมือนกันนะครับซึ่งลักษณะตรงนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะตัวที่ reflect ถึงความสัมพันธ์ทางวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตในกลุ่มที่เป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นคอนเซปต์เลยนะฮะถ้าเด็กมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมากๆลักษณะของ early development มันคล้ายกันมันก็น่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันทางวิวัฒนาการเกิดขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นไอเดียของ comparative embryology นี่คือหลักฐานอันที่สามนะครับ หลักฐานอันต่อมาก็คือหลักฐานอันที่สี่นะครับอันนี้จะเป็นหลักฐานที่อันที่เด็กๆอาจจะไม่คุ้นเคยเท่าไหร่ก็คือหลักฐานในเรื่องของการกระจายตัวทางภูมิศาสตร์นะครับหรือเขาเรียกว่า biogeography นะครับตัวนี้เป็นตัวสำคัญเลยนะครับเป็นหลักฐานเป็นการศึกษาเกี่ยวกับ รูปแบบ หรือ ช่วงเวลา ในการกระจายตัวของสิ่งมีชีวิต ในบริเวณต่างๆเกิดขึ้นนะครับในบริเวณต่างๆเกิดขึ้นยกตัวอย่างเช่นเด็กๆบอกว่าโอเคสมัยก่อนเด็กๆรู้อยู่แล้วเนาะว่าโลกเราเนี่ยมันเป็นทวีปแผ่นมหาทวีปอันเดียวก็คือมหาทวีปแพงเกียถูกไหมครับหลังจากนั้นแพนเกียก็จะแบ่งออกเป็นกอนวานาแลนด์กับลอเรเซียอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แยกออกมาเป็นแผ่นดินต่างๆเกิดขึ้นคือมันมีการศึกษาฟอสซิลหลายอันที่มันน่าสนใจมากคือเขาพบว่ามันมีฟอสซิลของสิ่งมีชีวิตบางอันอย่างเช่นอันนี้มันเป็นตัว reptile สักอย่างหนึ่งเนาะเขาพบว่า reptile ตัวเนี้ยมันมีฟอสซิลอยู่ทั้งใน South America แล้วก็แอฟริกาซึ่งเด็กๆรู้ว่าโอเคถ้าเด็กๆดู South Africa จริงๆก็คือ อ่ะเซาท์อเมริกาจริงๆก็คืออยู่ทวีปหนึ่งถูกกั้นด้วยมหาสมุทรมหาศาลเลยถูกไหมแล้วก็เป็นแอฟริกาเกิดขึ้น มันไม่น่าจะมีทางที่ไอ้เจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนี้ซึ่งมันอยู่บนบกจะว่ายน้ำข้ามไปได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันสำคัญมากแสดงให้เห็นว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันวิวัฒนาการขึ้นมาตั้งแต่แรกแล้วก่อนที่มันจะมีการแยกกันของแผ่นดินเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นหลักฐานตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้ในเรื่องของ หลักฐานในแง่ของการเคลื่อนตัวของเปลือกทวีป หรือพวกเพจเทคโทนิกต่างๆเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่เห็นชัดมากอย่างสมมุติว่าเด็กๆไปดูตัวนี้ freshwater reptile ตัวหนึ่งชื่อว่ามีโซซอร์ อยู่น้ำจืดน้ำจืดก็ว่ายข้ามทะเลไม่ได้เด็กก็จะเห็นว่าโอเคมันพบ area ตรงนี้เหมือนกัน หรือเด็กไปเจอเฟิร์นตัวหนึ่งเฟิร์นในยุคเปอร์เมียนเฟิร์นโบราณ Glossopteris อย่างเงี้ยครับเด็กๆเห็นไหมตัวสีฟ้าเนี่ยโอ้โหยาวเลยเจอตั้งแต่เซาท์อเมริกาแอฟริกาอินเดียแอนตาร์กติกหรือแม้กระทั่งออสเตรเลียทั้งนี้จริงๆถ้าเราดูณปัจจุบันมันไม่มีทางอยู่ที่เดียวกันอยู่แล้วแต่ว่าสมัยก่อนแผ่นดินมันอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นนั่นคือไอเดียที่มันเกิดขึ้นครับว่าทำไมหลักฐานทางชีวภูมิศาสตร์มันจึงมีความสำคัญในการศึกษาเกี่ยวกับวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ พอเห็นภาพนะฮะโอเคอันนี้ก็จะเป็นหลักฐานอันต่อมานะครับก็คือในส่วนของหลักฐานทางชีวภูมิศาสตร์นะครับโอเค อันสุดท้ายครับหลักฐานนี้เป็นหลักฐานที่สำคัญที่สุดอันหนึ่งเลยแล้วก็ปัจจุบันการถ้าเราเถียงกันว่าตัวไหนสัมพันธ์ใกล้ชิดกันทางวิวัฒนาการจริงๆหรือเปล่าเขาก็มาดูกันแค่อันนี้แหละครับก็ตอบได้แหละก็คือในเรื่องของหลักฐานทางด้านชีววิทยาโมเลกุลครับ คือมันเป็นการเปรียบเทียบในระดับของกรดอะมิโนหรือลำดับนิวคลีโอไทด์ใน ดี เอ็น เอ นะครับโดยปกติตรงนี้เนี่ยเขาจะใช้ในการเป็นหลักฐานที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในปัจจุบัน นะครับเป็นหลักฐานที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในปัจจุบันปกติพวกนี้เนี่ยจะใช้ในหลักการของมันก็คือเขาจะทำการเปรียบเทียบครับ ปกติตัวที่เขานิยมใช้ก็คือเปรียบเทียบอยู่สองอย่างก็คือไม่เปรียบเทียบหนึ่งก็คือลำดับกรดอะมิโน ในโปรตีนบางโมเลกุลในในโปรตีนบางชนิด ก็อาจจะใช้ในการเปรียบเทียบลำดับนิวคลีโอไทด์ เอ ที จี ซี อย่างเงี้ยครับใน ดี เอ็น เอ โดยเงื่อนไขสำคัญเขาพบอย่างนี้ครับเขาบอกว่าถ้าเด็กมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดทางวิวัฒนาการกัน ลำดับของกรดอะมิโนหรือลำดับนิวคลีโอไทด์ใน ดี เอ็น เอ มันควรจะ เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่า concept ของอันนี้เลยก็คือเขาบอกว่าโอเคถ้าเราเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยปกติเขาจะวัดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ homology ครับเปอร์เซ็นต์ homology ก็คือเปอร์เซ็นต์ความเหมือนกันก็คือเขาบอกว่าถ้าผมเขียนหน่อยดีตรงนี้ละกันถ้าสิ่งมีชีวิต สองชนิด มีความสัมพันธ์ ใกล้ชิด ทางวิวัฒนาการ มันจะมีเปอร์เซ็นต์ homology ครับ สูง มันจะมีเปอร์เซ็นต์ homology สูงครับ มันจะมีความเหมือนกันเปอร์เซ็นต์ homology ที่ว่าตรงนี้ก็คือลำดับกรดอะมิโน หรือลำดับของนิวคลีโอไทด์เนี่ย เหมือนกัน เหมือนกันนั่นเองนะครับลองดูตัวอย่างในภาพนี้ก็ได้ครับเขาเปรียบเทียบระหว่าง African monkey ลิงกอริลลาชิมแปนซีแล้วก็มนุษย์เนาะก็เด็กๆจะเห็นว่าถ้าเราเทียบกันเองอย่างเงี้ยครับเขาพบว่าในมนุษย์เนี่ยถ้าสมมติผมเปรียบเทียบลำดับ ดี เอ็น เอ ของยีนบางยีนก็พบว่าในมนุษย์เนี่ยลำดับ ดี เอ็น เอ มันเหมือนกันทุกประการเลยก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ลองเทียบระหว่างมนุษย์กับชิมแปนซีเขาบอกว่าโอเคมันเหมือนกันอยู่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่างกัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ลองเทียบมนุษย์กับกอริลลา ต่างกัน เก้าสิบแปดอ่ะเหมือนกันขอโทษครับอันนี้คือเหมือนกันเนาะก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของมนุษย์เหมือนกันเองใช่ไหมชิมแปนซีเหมือนกัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กับมนุษย์ กอริลลาเหมือนกัน เก้าสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ กับมนุษย์ขณะที่ African monkey เหมือนกันแค่ เก้าสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ เทียบกับมนุษย์เพราะฉะนั้นเด็กก็จะเห็นได้แล้วแสดงว่าเจ้า African monkey เนี่ยมันมีการแยกออกมาก่อนมีการวิวัฒนาการออกมาก่อนตั้งแต่แรกนะครับตามมาด้วยกอริลลาก็จะแยกออกมานะครับส่วนมนุษย์กับชิมแปนซีก็จะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมากที่สุดนั่นเองนะครับนั่นคือคอนเซปต์ครับปกติเนี่ยเขาจะวัดสิ่งที่เรียกว่าเปอร์เซ็นต์ homology ถ้าเด็กๆมีเปอร์เซ็นต์ homology สูงๆเด็กๆก็จะมีลำดับของ amino acid หรือลำดับนิวคลีโอไทด์ที่มัน เหมือนกันใน ดี เอ็น เอ เหมือนกันแต่อันนี้มันต้องเลือกดีๆนะว่าเด็กๆจะใช้โปรตีนตัวไหนในการวัดหรือว่าเด็กๆจะเลือกใช้ นิว ดี เอ็น เอ ของยีนไหนในการใช้วัดนะครับโดยส่วนใหญ่เขาจะใช้ยีนที่มัน conserve มากๆยีนที่มันมีการเปลี่ยนแปลงน้อยๆตลอดวิวัฒนาการเกิดขึ้นนะครับพอพอเห็นภาพของหลักฐานที่มันเกิดขึ้นตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันมี assumption อยู่ในแง่ของว่าโอเคจริงๆแล้วมันเกิดจากการที่ว่าถ้าเด็กๆแยกไปก่อนนะครับมันจะมีวิวัฒนาการแยกออกไปเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ตามมาเลยก็คือมันทำให้ลำดับเบสหรือลำดับกรดนิวคลีอิกเนี่ยไอ้ลำดับนิวคลีโอไทด์เนี่ยมันแตกต่างกันออกไปนะครับคือเขามองว่าเหตุผลตรงนี้มันอยู่ที่ว่าโอเค ถ้าสิ่งมีชีวิต มีวิวัฒนาการแยกไปก่อน มันก็จะเกิด molecular evolution ครับผมใช้คำนี้นะ molecular evolution ก็คือ mutation rate ที่เกิดจาก mutation rate เนี่ยแตกต่างกันออกไป แตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นแปลว่าโอเค เด็กๆก็จะเห็นว่าโอเค ถ้าเด็กๆเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันเด็กๆก็จะมีเปอร์เซ็นต์ homology สูงนะครับ แล้วก็มันก็จะมี วิวัฒนาการแยกออกไปก่อนนั่นเองนะครับ อันนั้นคือไอเดียหลักๆของหลักฐานที่ใช้ในแง่ของ molecular biology ซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าหลักฐานนี้มันมีความแม่นยำสูงที่สุดครับ เด็กๆเถียงกันแทบตายด้วยหลักฐานอื่นๆ สุดท้ายเด็กๆก็ตัดสินกันที่ molecular ครับ กรดอะมิโนเป็นยังไงเทียบกันในโปรตีนตัวใดตัวหนึ่ง มีลำดับเบสลำดับเบสหรือลำดับนิวคลีโอไทด์เป็นยังไงเทียบกันในยีนใดยีนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะเห็นไอเดียแล้วว่าโอเค การศึกษาเกี่ยวกับวิวัฒนาการของเราเนี่ยมันมีหลักฐานหลายอย่าง ตั้งแต่ฟอสซิลถูกไหมฮะ หลักฐานในด้านของกายวิภาค ถ้าเด็กๆมี homologous structure กัน ก็แปลว่าเด็กๆมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันทางวิวัฒนาการนะครับ แต่ถ้าเป็น analogous structure ก็แปลว่ามันมีความแตกต่างกันในทางวิวัฒนาการ หลักฐานทางด้าน embryo ถูกไหมฮะระยะแรก ถ้ารูปแบบของการเติบโตระยะแรกมันคล้ายกัน ก็แปลว่าเด็กๆก็มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันทางวิวัฒนาการเกิดขึ้น ถูกไหมครับ หลักฐานต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของหลักฐานในเรื่องของชีวภูมิศาสตร์ biogeography พูดถึงเรื่องของการกระจายของสิ่งมีชีวิต ซึ่งมันก็จะสัมพันธ์กับการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกต่างๆ ถูกไหมครับ ก็แผ่นทวีปมีการเคลื่อนตัวอย่างไรก็ตามก็ว่าไป และสุดท้ายก็คือหลักฐานที่มันที่ปัจจุบันใช้ใช้กันมากสุดก็คือในเรื่องของหลักฐานทางด้านชีววิทยาระดับโมเลกุล ถ้าเด็กๆมีกรดอะมิโนเหมือนกัน หรือใกล้เคียงกันมากๆ หรือมีลำดับของนิวคลีโอไทด์ใกล้เคียงกันมากๆ ก็แสดงว่าเด็กๆมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันทางวิวัฒนาการนั่นเอง หรือพูดง่ายๆว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ homology สูงของลำดับกรดอะมิโนหรือลำดับ นิวคลีโอไทด์นั่นเองนะครับ อันนั้นก็คือไอเดียทั้งหมดในตอนนี้นะครับ ในตอนหน้าเราจะไปขึ้นในส่วนของพันธุศาสตร์ประชากรกัน เราจะกลับไปคำนวณแบบง่ายๆกันนิดนึงนะฮะ เราจะไปรู้จัก concept ของความถี่ยีน ความถี่อัลลีลต่างๆ เกิดขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค งั้นสำหรับตอนนี้เราก็คงเอาไว้เท่านี้ละกันนะครับ ขอบคุณครับ